สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีเจไม่เห็นครับ
ดีเจการ์ตูนค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนนะครับมาพบกับชาว FAT TV ทาง www.fat93.com/channel กันนะครับเรียกว่าเป็นกิจกรรมพิเศษเลยทีเดียวนะครับที่เราจะได้
ค่ะ
Meet and Greet กับศิลปิน AF ถึง 3 คนกันเลยทีเดียวนะครับการ์ตูนครับ
ใช่ค่ะ ศิลปินที่จะมา Meet and Greet กับพวกเราในวันนี้นะคะ ได้แก่พี่นันพี่ถังเบียร์แล้วก็พี่เหวยเหวยนั่นเองค่ะ
เรียกว่าวันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมทาง FAT TV ก่อนเลยนะครับเราเซตบรรยากาศไว้อย่างดีมากตอนเช้าตอนที่เราเตรียมกันเรากล่าวว่าจะชิลๆกันในสวนนะครับร้องเพลงกันนะครับใกล้ชิดกับแฟนคลับด้วยแต่เนื่องจากว่าตอนนี้
ใช่แล้ว ค่ะ อืม ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะ
ฝนตกเลยนะฮะที่เชียงรายฝนตกอย่างแรงเลยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยทั้งหมดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเบียร์นะครับนันแล้วก็เหวยเหวยเนี่ยจะได้มา
ค่ะ
meet and greet อย่างใกล้ชิดกับเราที่นี่กันนะครับ
ค่ะ
และในตอนนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับคนทั้ง3คนการ์ตูนเราว่าให้คุณผู้ชม
ค่ะ ทั้ง ใช่แล้วค่ะได้รับชม
ได้ฟังเพลงนะครับ
ค่ะ
เพราะๆนะครับจากทั้ง3คนนะครับ
ใช่แล้วค่ะพวกเขาจะมาเล่นเพลงให้เราฟัง
ไปฟังกันเลยครับ
ก็ไม่รู้จะฝืนยิ้มไว้ได้นานเพียงแค่ไหน แสดงอาการให้เธอสงสัยหรือเปล่าเห็นอะไรที่มันเศร้าๆในดวงตาฉันบ้างหรือไม่ ได้แต่เพียงหัวเราะฝืนฝืนเวลาที่เราคุยกันให้เธอเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรแต่รู้ไหม มันก็ยิ้มที่หัวใจ เจ็บเหลือเกิน
ผิดแค่ไหนห้ามเท่าไรหัวใจไม่ฟัง มันต้องการแค่รักเท่านั้น แม้จะผิดต่อใครใจฉันไม่อาจดึงรั้ง ห้ามอย่างไรไม่ต้องการมันควบคุมหัวใจไม่ค่อยทัน ผิดแค่ไหน ก็จะขอรับมัน
ปล่อยที่เงาที่ฉันเพิ่งจุดทำให้ใจละลาย สายฝนโปรยปลายยิ่งทำให้เหงา เม็ดน้ำใสๆที่บนกระจกทำให้นึกถึงเขา คนที่จริงๆแล้วควรจะอยู่ ที่ข้างข้างกายไม่มี เธอที่โซฟาไม่มี เธอทุกที่ไม่มีเธอเธอทำไมต้องไกล ก็เหลือแค่เพียงน้ำตา เทียนและนิทานที่เดียวดาย และมีฉันที่กำลังละลายไปเพียงโดยลำพัง นี่คือเสียงฉันคือเสียงที่ดังจากใจ ฉันร้องตะโกนว่าคิดถึงคิดถึงฉันคิดถึงเธอ นี่คือเสียงฉันคือคนเดียวได้ที่พรำพา เธอได้ยินเสียงความคิดถึงของฉันบ้างไหม
ครับ
โอ้โหเรียกว่าฟินกันเลยนะครับเวอร์ชันนี้เชื่อแน่ว่าหลายคนน่าจะยังไม่เคยฟังนะเพราะว่าถ้า
ใช่แล้วค่ะ
ฟังปกติแล้วนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับฟินกันเลยนะครับทั้งจากถังเบียร์นะครับนันแล้วก็อวยเหวยด้วยนะครับ
ค่ะและในตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะมาพูดคุยกับทั้ง3ท่านเลยนะคะค่ะกันแบบใกล้ชิดเนาะ
ใช่แล้วนะครับมาทักทายกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งสวัสดีทั้ง3คนด้วยสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับนะค
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
รับนะครับอ่ะการ์ตูนเป็นไงบ้าง พี่ๆเขาเนี่ยเดินทางมาไกลไหมวันนี้
ไกล อ่ะ
<laughs>
โอ้ยไม่ใช่มั้งคะ
พี่ๆเขาเดินทางมาไกลเลยใช่ไหมฮะ
คือต้องบอกว่า
เพิ่งเคยนั่งรถมาเชียงใหม่เชียงรายเป็นครั้งแรกสำหรับเวย
มึน มึนโค้ง
มึน
โค้งเยอะมากเลยนะคะ
อันนี้ยังน้อยกว่าแม่ฮ่องสอนนะฮะ
จริงเหรอคะ
นะ
คือแบบ
คือแบบ
หักกันอืดอืดอืด
และคือนั่งกันสามคนแบบ
จะเอียงเทไปกองเป็นก้อนเดียวกันแล้วนะคะ
เฮงว่ะ
ครับ
แต่สนุกค่ะสนุกดีค่ะ
สนุกดีใช่ไหมฮะอ่ะ
ใช่ครับ
วิวสวยด้วยเขียวขจีมาก
แต่ว่าสำหรับ
ใช่
ถังเบียร์แล้วก็นันเนี่ย
พี่นันครับ
การ์ตูนทราบไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เพจเคยทักทายกับสองคนนี้มาแล้ว
อ๋อ ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
ย้อนไป
ใช่
ครับ
เมื่อสักประมาณ
ปีที่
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 แล้ว
แล้ว
เดือนนะฮะเดือน
แล้ว
ที่
ใช่
พฤศจิกายนปีที่แล้วนะฮะ
สิ้นเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะครับกลับมาครั้งนี้เป็นไงเอ่ย
ค่ะ
ค่ะก็
อบอุ่นเหมือนเดิมเนาะ
อย่างที่บอกไปว่าสภาพเราตอนนี้เหมือนกำลังเมาอะไรสักอย่างอยู่นะคะจริงๆต้องยอมรับความจริงว่ามัน
ใช่
เอ๊ะนี่บอกว่าเมาเนี่ยอย่าไปเหมือนกับพระเอกอยู่คนหนึ่งที่เป็นข่าวเมื่อคืนนี้ไปร่วมงานอยู่งานหนึ่งอะ
ฮะ
โอ้ยไม่ไม่
ยังดีนะยังไม่ติดตาม
อันนั้นเป็นลมไปเลยนะฮะ
ไม่ได้ติดตามแต่ว่าอันนี้อาจจะ
เมา
ยังไม่ถึงนะ
มึนมึนด้วยความ
โค้ง
ครับ
ที่ว่า
ใช่
เมื่อวานเราก็ไปร้องเพลงมาให้ความสุขกับคนที่เชียงใหม่มาแต่ว่าวันนี้ถ้าแบบอีกสักพักหนึ่งน่าจะพร้อมแล้วล่ะเพราะวันนี้เราก็พร้อมที่จะมอบความสุขให้คนที่เชียงรายเหมือนกันอืมใช่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
แน่นอน นะครับแต่ว่าแล้วสำหรับเหวยๆล่ะ
ค่ะ
มานี้มาที่ปกติมาเชียงรายบ้างไหมฮะ
อืมไม่ค่อยได้มาคือเป็นคนเชียงใหม่ค่ะแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยเคยมาแบบครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่แบบเหมือนได้มานั่งรถได้ดูวิวแบบชัดๆอะไรเงี้ยบ้านเมืองน่ารักมากเลยชอบค่ะ
ครับ โอ้ ครับ ชอบใช่ไหมฮะก็เรียกว่าสำหรับเหวยๆเองเนี่ยการ์ตูนครับ
ค่ะ
มาที่แฟต93เชียงรายเป็นครั้งแรกด้วย
อ่าใช่
อืมค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยหลายคนก็คงจะเห็นแล้วเมื่อสักครู่นี้โอ้ร้องเพลงเพราะเลยทีเดียว
เลย อ่าขอบคุณ
ได้
นะครับ
ค่ะ
แล้ว ค่ะ
อ่ะ
อยากทราบว่าทั้งสามคนนะคะหลังจากที่นอกจากที่จะเป็นนักร้องแล้วยังทำอาชีพอื่นอีกไหมคะ
มีงานอื่นๆด้วยไหมครับ
อาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ย
ครับมีงาน
อืม
อาชีพเสริมมีค่ะ
อื่นๆด้วย
อาชีพสาม
ช่วงนี้กำลังทำแบบเพลิดเพลินมากเลยนะคะ
<laughs> อาชีพเสริม
ครับ
ก็จริงๆ ปกติมันจะจัดรายการวิทยุ
อืมครับ
เอ้ยมันจะจัดรายการออกแบบว่าเป็นรายการสดเงี้ยค่ะเป็นพิธีกรนะคะทางช่อง
ครับ อืม
True Music ก็จะเป็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์1
ครับ
ทุ่มถึง2 ทุ่ม
รายการแนวไหนอ่ะ
รายการจะเป็นแบบว่า เล่าข่าวอะค่ะคือเป็นรายการแบบ
โอ้
Talk to Teen คือพูดกับวัยรุ่น
ครับ
เล่าข่าวให้เป็นวัยรุ่นมากที่สุดแล้วเขาก็จะ
อืม
จากที่มันอาจจะเป็นสาระมากไปเขาอาจจะกลับมาฟังเราบ้างอะไรเงี้ยก็จะมีแบบเป็นวีเจสนุกๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ่ายละครทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับ ละครเรื่อง
ใช่ค่ะก็มีเวลาในขวดแก้วค่ะ
ฮะ
ทางช่อง True for You แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมี เรื่อง ร้อยป่าไว้ด้วยรักทางช่อง3
โอ้
ใช่ค่ะ
น่าจะ on air สักเมื่อไหร่
น่าจะปีหน้ากันหมดเลยแต่ว่าอาชีพเสริมตอนนี้เลยนะคะ
อ่ะ
เนี่ย
เราต้องพูดถึงอาชีพเสริมของเรา เดี๋ยวกลับบ้านพรุ่งนี้ก็ไปทำอาชีพเสริมทันทีเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแม่ค้า
ครับ เป็นแม่ค้าด้วย
ขายน้ำอยู่ที่ตลาด Art Box Art Box เป็นเหมือนกับตลาดเขาเรียกว่า community ที่เป็นวัยรุ่นค่ะ
ครับ
ขายของกันเองแล้วมันก็สมมติว่าน้ำปกติแก้วหนึ่งเราแบบว่า
อ่า
เอ้ยธรรมดาใส่แก้วแล้วมีน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
Art Box จะไม่ใช่จะต้องไม่ใช่แบบนั้นคุณจะต้องมีอะไรพิเศษ
นี่ อ่าฮะ
จะต้องมีความที่แบบฮิปสเตอร์อยากจะมาซื้อของของคุณ
ว้าวฮิปสเตอร์ด้วยนะฮะอ้าวนะฮะ
ถูกต้องค่ะไม่แน่ใจว่าฮิปสเตอร์ที่เชียงรายเยอะไหมแต่กรุงเทพเยอะมากต้องบอกอย่างงี้
น่าจะเยอะเหมือนกันเนอะการ์ตูนฮิปสเตอร์
ค่ะ
ค่ะ
เชียงรายก็ไม่น้อย
นี่แหละอาชีพเสริมของเราของทางเบียร์ล่ะ
ครับ อาหารนี้นะครับ
ของผมก็ร้องเพลง
โอ้โห
อ่า
ซึ่งทุกคนก็คงทราบกันอยู่แล้ว
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเปิดสตูดิโอสอน
โอ้โห
ร้องเพลงสอนการแสดงครับผม
โอ้นั่นนั่นนั่น
อันนี้คือ
ยิ่งใหญ่แล้วฮะ
อยากจะแบบฝากให้ทุกคนติดตามเลยเพราะว่า
ใช่
น้องถังเบียร์ตั้งใจทำมากค่ะแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นสอนเองด้วยใช่ไหมมีคลาสพิเศษ
ใช่แล้วครับ สอนเองด้วยแล้วก็มี คุณครูต่างๆ ที่เคยมีประสบการณ์ใน
คุณหน้าตาเป็นไงบ้างคะ
โอ้ต้องไปดู
<laughs>
โปรไฟล์ครับผมขอแนะนำเลยครับผมสำหรับฟิตเนสนะใครอยากเล่นกล้าม
อ๋อ
ครับ
อะไรอย่างงี้ก็
ค่ะ
เข้าไปดูได้ครับสำหรับโปรไฟล์คุณครูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
สอนการแสดงก็เข้าไปดูได้
โอ้
เต้นนี่มีแต่ครูแซ่บๆครูฟังอย่างนี้แต่ละ
มีหมดมีหมด
ครับ
คนนี่แบบว่า สุดๆทั้งนั้นเลยครับ ก็สตูดิโอก็จะเปิดวันที่1พฤศจิกายนนี้ครับผม
อีกไม่นานแล้วนะครับอ่ะมาที่เหวยเหวยบ้าง
ใช่แล้วครับ
ก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะตอนนี้ก็เลย
ปีไหนแล้วคะ
ปีสี่แล้วค่ะก็จะจบแล้วค่ะก็เลยตอนนี้ก็เลยจะอยากตั้งใจกับการเรียนแล้วก็การร้องเพลงมากกว่าเนาะยังไม่ได้มีแบบ
ปีสี่แล้วใกล้จบละครับ ครับ
อืม
อะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยวว่าจะไปแอบเรียนเต้นกับพี่ถังเบียร์ละอ่
เออ แล้วน้องก็จะมาช่วยขายน้ำกันนั้นด้วยค่ะใช่ค่ะ
โอ้เรียกว่า
เดี๋ยวเราจะรับ เวอร์เวอร์เป็นครูสอนร้องเพลงที่สตูดิโอ
ทั้ง tag team 3คนเลยนะครับเอาล่ะนั่นเป็นเรื่องราวของ
ใช่
งานด้านอื่นนะฮะที่อาจจะไม่เกี่ยวกับโดยตรงที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้แต่ว่าในวันนี้เนี่ยมาที่
ครับ
FAT TV แล้วแน่นอนการ์ตูนว่าพี่ๆเนี่ยเขาก็จะมีซิงเกิลเพลงใหม่ๆมาด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ มาที่พี่ถังเบียร์นะคะก่อนหน้านี้ค่ะเพลง Shut Up and Dance ใช่ไหมคะค่ะเป็นจังหวะแบบคึกคักแล้วค่ะตอนนี้คือปล่อยเพลงตัวไหนไปบ้างคะ
ใช่ครับผม คือก่อนหน้านี้
ล่าสุดอะค่ะ
ล่าสุดคือเพลงช้าที่เพิ่งร้องไปเมื่อสักครู่นี้ครับก็คือเพลงผิดแค่ไหนสำหรับตัว
อ่าค่ะ อืม
Shut Up and Dance เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพลงซิงเกิลแรกใน
โอ้ครับ
กับการทำกับสหภาพดนตรีแบบเต็มตัวนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ต้องบอกว่าซิงเกิลแรกเนี่ยเป็นเพลง Electronic Music แล้วก็เป็นเพลงจังหวะเต้นๆ
ค่ะ
ซึ่งพอมาเป็นเพลงที่2เนี่ยเราก็เป็นเพลงช้าที่ดูโตขึ้น look ดู cool ขึ้นครับสำหรับเพลงนี้ก็ ผิดแค่ไหนเนี่ยเพิ่ง ครั้งแรกที่เขียนเนื้อเพลงเอง
โอ้โห
แล้วก็ลงมือเขียนเนื้อเพลงคิดเมโลดี้เองแล้วก็ได้ทีมโปรดิวเซอร์คือหม่อมหลวงประวรชัย
ครับ
โอ
สุขสวัสดิ์ครับเป็นคน
้
เรียบเรียงตัวเพลงให้แล้วก็รวมไปจนถึงตัวเมโลดี้ครับใช่ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้โหเรียกว่ามีส่วนร่วมในเพลงเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ feedback เป็นไงบ้าง
ครับ feedback ดีมาก
เพราะว่า
ต้องมาดีใจมากเพราะว่า
บอกเลยว่าที่ Fat 93เนี่ยอยู่ในชาร์ตของเราหลายสัปดา
ใช่
ใช่แล้ว
ห์เลยทีเดียวนะครับการ์ตูน
ใช่ผม
ค่ะ
ครับ
ก็ดูก็ดีใจ
ครับ
ดีใจมากที่แบบ ติดชาร์ตด้วย
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคนที่แบบว่าโหวตกันเข้ามาขอเพลงกันเข้ามาที่แฟตด้วยครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับ อืม ครับผมเอาละมาที่นี่กันบ้างนะฮะถือว่าเป็นน้องใหม่ใน3คนนี้ก็เรียกว่าได้เหวยเหวย
ค่ะ
ครับ
ถึงเป็นน้องใหม่ครับแต่จริงๆเขาอยู่มาก่อนเราอีก
เอาล่ะสินะครับ
แก่ปีแก่ปีนะคะ
ปี
<laughs> แก่ปี
แก่ปี
<laughs> ใช่ค่ะก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาร่วมเดินสายเนาะกับพี่ๆนะคะสนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็เอาซิงเกิลใหม่มาฝากด้วยเหมือนกันชื่อเพลงเสียงความคิดถึงที่เพิ่งออกเมื่อวานนี้เองค่ะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้หมายถึงตัว
ที่
MV ไหม
MV ค่ะ MV เพิ่งปล่อยเมื่อคืน
MV ใช่ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทีมงานพยายามที่จะดู MV ตัว Official MV แต่ก็มีแต่
ค่ะ
teaser ก่อน
ใช่ค่ะเพิ่งออกเมื่อวานนั่นเองค่ะติดตามได้ที่ช่อง
ใช่ไหมฮะ ครับ
YouTube ของสหภาพดนตรีค่ะ
แล้วในส่วนของ ซิงเกิลใหม่เนี่ยรวมถึงก่อนหน้านั้นด้วยเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำเพลงมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ อย่างเพลงแรกก็จะมีส่วนร่วมในการไปนั่งในตอนที่เขียนเพลงด้วยเขียนเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเหมือนช่วยๆกันจะมีพี่แว่นจากราวุธแสวงผลพี่อมชาตรีคงสุวรรณแล้วก็มีเหวยก็คือเหมือนนั่งคิดกันว่าเอ๊ะเพลงแรกอยากจะให้ออกมาเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยก็ช่วยเกลาเนื้อเพลงกันออกมาใช่ค่ะแล้วก็แต่ว่าโดยเฉพาะการทำงานอย่างเหวยมี
ครับ ครับ
Executive Producer เป็นพี่อมชาตรีคงสุวรรณค่ะ
โอ้ครับ
พี่อมก็จะให้ความสำคัญมากกับการที่ให้เราอยู่ในทุกขั้นตอนในการทำเพลงไม่ว่าจะเป็นเขียนเนื้อหรือแต่งทำนองหรือว่าให้อัดลองไกด์ให้ตัวเองอะค่ะ
ครับ
ก็เลยใช่ปกติจะมีคนมาลองไกด์ให้นี่ก็แบบพี่อมอยากให้อัดลองให้ตัวเองเอาไปซ้อมแล้วก็มาทำให้เต็มที่ก็จะเป็นในแง่นั้นแบบอยู่ในทุกขั้นตอนอะไรอย่างนี้
ซิงเกิลล่าสุดชื่อเพลงว่า
เสียงความคิดถึงค่ะ
เสียงความคิดถึงเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังไปแล้วนะครับมีคอรัสที่แบบโอ้โหนะสองคนนี้ก็ใช่ย่อยเลยนะฮะ
เข้ากับบรรยากาศมากๆเลย กิตติมศักดิ์มากเลย นะคะพี่
เออใช่ไหมการ์ตูน
ใช่แล้วแทบละลายเลยค่ะนั่งตรงนี้นะจุดๆนี้
ฟังแล้ว ครับ
ๆ
นะครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะฟังแล้วนะคะหลายๆคนคงจะได้ติดตามซิงเกิลใหม่ๆของ พี่ๆทั้ง3คนแล้วนะคะแต่ตอนนี้อยากทราบว่ามีช่องทางดาวน์โหลดช่องทางไหนบ้างคะ
ก็
ค่ะก็ของนันนะอย่างเพลง
สามารถดาวน์โหลดได้ทางไหนบ้างเอ่ย
ฝืนยิ้มนะคะก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ดอกจัน492 222โทรออกกด36นะคะหรือว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันนะคะ iTunes Deezer KKBOX Qikplay ก็ได้ซึ่งจะเป็นแบบวัยรุ่นอาจจะนิยมแบบนี้มากกว่า
ครับ อืมใช่
คือต้องบอกว่าการดาวน์โหลดเนี่ยเราเอาใจคนฟังมากทำทุกอย่างให้ง่ายที่สุดก็หวังว่าทุกคนจะเลือกดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายต้องบอกอย่างนี้นะคะเพื่อ
ครับ
ครับ
เป็นกำลังใจเพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรแรงผลักดันที่เราจะทำงานผลงานเพลงดีๆต่อไปนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ
ครับผมสำหรับทางเบียร์นะครับก็สามารถดาวน์โหลดผ่าน
เยอะครับ
digital download ได้ที่ดอกจัน 492 222 โทรออกกด 37 นะครับรวมไปจนถึงแอปพลิเคชันต่างๆที่พี่นันได้พูดไปแล้วครับ
เหวยเหวย
ของหวยก็มีเหมือนในแอปพลิเคชันเหมือนพี่ๆแหละค่ะทั้ง
ครับ
iTunes และอะไรต่างๆเนาะแล้วก็รหัสของหวยก็คือดอกจัน492222กด24ค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังไงขอฝากช่องทางการติดตามเนาะ
อืมใช่
ครับผม
ของพวกเราทั้ง3 คนนะคะถ้าอยากดูศิลปินในค่ายสหภาพดนตรีคือติดตามได้เลยนะคะทั้งใน
ใช่
Instagram Twitter นะคะ Facebook นะคะสหภาพดนตรีนะคะใน Instagram ก็จะเป็น music.union นะคะส่วน IG ส่วนตัวของนั้นนะคะก็
ครับ
follow กันได้ที่ @theconando ค่ะ
อืมนั่น
สำหรับของถังเบียร์นะครับก็สามารถติดตามได้ที่ Instagram นะครับรวมไปจนถึง
ครับ
Facebook ส่วนตัวแล้วก็ Twitter เข้าไปเอาได้เลยใน Instagram นะครับผมที่ tb_tungbeer ครับ
ค่ะก็สำหรับหวยเนาะก็ Instagram ละกันชื่อเวยเวยฮัน dot แล้วก็ p ค่ะ
อืม
ค่ะติดตามกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ได้เลย
ติดตามกันได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยย้ำเลยนะฮะว่าดาวน์โหลดเพลงถูกกฎหมายด้วยนะครับ
ใช่
ใช่
และติดตาม
เลย
แล้วครับ
ผลงาน
นะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
การสื่อสารด้วยนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับนะครับวันนี้เนี่ยก็ได้เวลาแล้วล่ะนะครับที่เราจะต้องส่งท้ายแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยทางด้านของถังเบียร์นันแล้วก็เหวยๆเนี่ยจะไปทักทายนะครับกับทางในส่วนของวิทยุด้วยนะครับแต่ว่า
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ครับผม
วิทยุที่ภาคพื้นดินน่าจะ งดออกอากาศไปก่อนนะครับแต่ว่าจะติดตามทางออนไลน์ได้นะฮะ
ครับผม
ก็ meet and greet กันอย่างใกล้ชิดนะครับแต่เสียดายเนาะบรรยากาศในส่วนของเรา
ฝนตกไปหน่อย
ใช่แล้ว
ที่เตรียมไว้
จัดเตรียมมาไว้อย่างดีเลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ ฝน
ฝนยังสภาพยังอึมครึมอยู่เลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวช่วงหน้าสำหรับคุณผู้ฟังนะครับทางหน้าปัดวิทยุนะครับก็จะได้พบกับพวกเขาทั้ง3คนนะครับทาง
ฝนทำลายลงไปแล้วนะคะ ค่ะ
FAT 93 เชียงรายที่ FAT 93 Radio กับ DJ พี่นุ่มกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนช่วงนี้ขอบคุณด้วยนะครับในส่วนของสถานีวิทยุ FAT 93 เชียงรายแล้วก็
ห้างสรรพสินค้าโรบินสันค่ะรวมไปถึงค่ายสหภาพดนตรีค่ะที่ได้จัดกิจกรรม Meet and Greet นี้ขึ้นมาค่ะ
และแน่นอนนะครับที่ ขอบคุณไม่ได้เลยนะครับก็คือว่าศิลปินทั้ง 3 คนนะครับทั้งนาแนงทั้งเบียร์แล้วก็เวยๆนะครับรวม
ใช่แล้ว
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ถึงนักดนตรีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมอาจารย์กรณ์ครับ
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม เราจะส่งท้ายด้วย MV เพลงของทั้ง 3 ศิลปินเลยใช่ไหมครับการ์ตูนครับ
ใช่แล้วเป็น MV เพลงใหม่เนาะ
ครับเอาละช่วงนี้เราทั้งหมดนะครับถือโอกาสลาคุณผู้ชมทาง FAT TV ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ